เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรจัน มันเป็น สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆและคนดูทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมได้กลับมา ที่โป่งอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนทุกคนจำได้ไหมว่าคลิปที่ผ่านมาหลายเดือนมากแล้วนะครับ น่าจะสามเดือนได้แล้วนะทุกคน ที่ผมโดนเล่นงานจะว่า ผมต้องหยุดถ่ายคลิปไปหลายวันนะครับทุกคน เพราะว่า ผมรู้สึกว่า ตอนที่ผมอยู่ห้างเนี่ยเวลาที่มันมาเนี่ยทุกคนเมื่อผมรู้สึกว่าไข้จะขึ้นนะทุกคนแล้วก็หน้ามืดมากเลย นะหน้ามืดแบบ อย่านึกภาพดูนะว่าคนเรามันไม่เป็นอะไรนะทุกคนอยู่ๆก็น่าจะมืดขึ้นมาน่ะ คือผมต้องประคับประคองตัวแล้วก็ไม่เห็นตัวด้วยนะทุกคนผมเห็นตัวผ่านไปแวบ แวบเดียว ผมก็พยายามประคองตัวเองจอ ได้ หายไปนะครับทุกคน เสียงน่าก็หายไป ผมกลับไปที่บ้านเนี่ย ผมรู้สึก จะไข้ เหมือนกับไม่สบายเนื้อสบายตัวยังไงก็บอกไม่ถูกนะทุกคน ผมก็เลย ไปถอนยานแล้วก็มาอาบ ใช้เวลาสามวัน ผมเข้าไปอยู่ในป่าสามวัน เพื่อเข้าไปอาบยา ผมไปอาบยาสามวันมันก็ดีขึ้นนะครับ มันก็ดีขึ้น ก็เลยวันนี้ ไม่ได้มาตามลำพังครับ เมื่อมีโอกาสได้เจอกับลุงท่านก็ใช้งานลุงท่านให้ คุ้มค่าไปเลยทุกคน ลุงท่านเนี่ย บอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ ลุงท่านเนี่ยต้องไปเจอป่งด้วยตัวเองถึงจะรู้ว่ามันคืออะไร คือป่งเนี่ย ส่วนมากในสมัยก่อนเนี่ย สมัยปู่ สมัยพ่อเนี่ยเล่าเรื่องกันเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงซะมากกว่า แต่นี่ผมดูลักษณะเป็นผู้ชายนะครับ แต่ผมว่าเมื่อมีผู้หญิงก็ต้องมีผู้ชายนะทุกคน นะทุกคนว่าไหม เนาะ เมื่อกับคนเราเนี่ยมีผู้หญิงก็ต้องมีผู้ชายนะครับทุกคน มันจะมีแต่ผู้ชายหมดเลยผู้หญิงหมดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ผมคิดว่า นะผมเนี่ยความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้า ไม่มีผู้หญิงอ่าไม่มีผู้ชายเนี่ย มันก็จะอยู่ยังไง ถ้าไม่มีผู้ชาย มีแต่ผู้หญิงมันก็ จะอยู่ยังไงมันก็คือคือผมว่ามันอยู่ไม่ได้ใช่ไหมลุงท่าน <laughs> นะทุกคนก็ไอ้นี่ก็เป็นความคิด ของส่วนตัวผมเล่นๆนะครับ แต่ว่ามาวันนี้ อยากจะรู้ว่ามันคืออะไร และลูกท่านเนี่ย บอกว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันก็จะไล่ออกไป แต่ถ้าเป็นพระเจ้าโป่งเนี่ย ลูกท่านจะไม่ไล่นะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เขานะครับ ถ้ามันเป็น สิ่งไม่ดี คืออยากจะบอกว่าอย่างนี้ที่ว่าเราพูดว่าสิ่งไม่ดีเนี่ย โป่งเนี่ย มันมีนายไอ้นายพันเนี่ย แวะเวียนมาหากันเรื่อยๆนะครับ และนายพัน แต่ละคนเนี่ย มาจะมีวิชาอาคมแล้วก็โป่งเนี่ย พวกเขาชอบปิด ชอบเอาวิญญาณร้ายเนี่ยมันไว้ เพื่อการไม่ให้คนอื่นเข้าเข้ามา หากินนะครับทุกคน เข้ามา เมื่อตัวตัวเขามาเขาก็ จะ หากินได้แต่ถ้าคนอื่นมาก็จะหากินไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นนะทุกคน ก็เลยวันนี้ ผมจะลองมาพิสูจน์ดูอีกครั้ง นะ มากับลูทั้ง ยังไงลูทั้ง ถ้าลูทั้งเอาไม่อยู่เนี่ย ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะทุกคน ครั้งหนึ่งก็ไม่อยู่สองครั้งก็ไม่อยู่นู่นก็ไม่อยู่นี่ก็ไม่อยู่นี่มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วนะทุกคนต้องอยู่สักอย่างหนึ่งนะ เอาโอเคครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมกับลูกทางก็จะขอตัวเดินทางต่อเลยนะลูกทางนะ อ่า ลูกทางก็พูดหน่อยได้ลูกทาง นะทุกคนก็ลูกทางก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะ มากับผมก็ต้องหัวเราะกับทุกคนแหละไม่ว่าจะเป็นลูกทางไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แหละ เพราะว่าผมเป็นคนที่ คือ พูดยังไงดีอ่ะ ผมเป็นคนที่เก็บอารมณ์ขำไม่ได้นะทุกคนไอ้นี่ก็ไม่ใช่ว่าการเสียมารยาทนะครับ มันคนแต่ละคนบุคลิกไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ก็ทุกคนก็อาจจะคิดว่าผมไม่มีมารยาทนะครับ ผมเป็นคนที่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่เสมอนะครับ แต่ว่า เวลา เอออย่างที่ผมเคยบอกอย่าไปเครียดนะครับ เราต้องแสดงบุคลิก ที่ คือการหัวเราะการพูดจาหยอกเล่นหยอกแบบการหมายถือว่า มันเป็นการแสดงออกถึงมิตรภาพนะครับ การเข้าหากันอย่าเป็นกันเองนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบคนถือเนื้อถือตัวนะครับ คนที่ถือเนื้อถือตัวผมก็จะไม่เข้าหาเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าผมไม่ชอบนะครับผมชอบคนที่เป็นกันเองนะครับ แต่ว่าในฐานะในหน้าที่การงาน เราก็ต้องให้เกียรติเขาเท่ากับเข้าไปผู้หลักผู้ใหญ่เราผมก็ให้เกียรติเขาในตามหน้าที่แต่ถ้าเรามาด้วยกันอย่างนี้ผมก็อาจจะถือว่าเราเป็นเพื่อนมิตรต่อการไว้นะครับ เราอย่าไปถือว่าคนนู้นใหญ่คนนี้ใหญ่นะครับเอาโอเคครับทุกคนเดินทางต่อกันดีกว่า ครับทุกคนเราก็ได้เดินทางมาถึงที่ป่งแล้วนะครับทุกคน ป่งเนี่ยอยู่ข้างหน้านะทุกคน ลูกทางก็ เดินข้างหลังผมนะ นี่นะครับทุกคน โอ้ ป่งเนี่ย รู้สึกว่า คือป่งเนี่ย หน้าแล้ อย่างนี้สัตว์ป่าไม่ค่อยจะกินอยู่แล้วนะทุกคน ไม่มีร่องรอย สัตว์ป่าเลย มีรอย ตุ่นเนี่ย ขุดนะทุกคน ไม่มีร่องรอยสัตว์ป่าเลยนะ โอ้ใบไม้นี่มันหนามากเลย นี่แหละป่งรูทั้ง เอาไง รูทั้งลองดูดิมีอะไรไหมรูท่าน ไม่รู้ว่าลูกทางเนี่ยกำลังหาตัวอะไรไม่รู้นะ ยังไงลูกท่าน
啊，打老魏老外，打老，ไม่ใช่ทำเดินหรอกอากุ้งเนี่ยตา老魏。
อืมป่าเราไม่ใช่ธรรมดานะครับพื้นที่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อืม
ตา老魏他姑娘也过了啊ตา อ่าป้าว่าตาเนี่ยมีแต่ตา老怪的ตา老魏。
อืมพื้นที่แถวนี้ไม่ใช่พื้นที่เล่นๆนะครับทุกคนอาจจะดูไปป่าธรรมดานะครับ
ตา老魏เนี่ยมีแต่ตา老โค คือที่ตัว แล้วตาเราเยอะๆตัวบ้าหม้อตาเราวิตาเราลาสุแล้วตาเราเรื่อยที่ใจวิ
อืมมันเป็นพื้นที่ที่แรงนะครับทุกคน แล้วไม่ค่ะวิ แล้วก็ กวักเลยค่ะ
ไงกว่าเกลบ้าบ้า อย่างเงี้ย 也抓把的办，办打老位，也挂没打了拉出了伢办，啊为娘没没打老太娘。
พื้นที่นี้ไม่ใช่พื้นที่ธรรมดานะครับเป็นพื้นที่ที่แรงมากตัว เดี๋ยว นี่นะทุกคนเป็นพื้นที่ที่สูงนะครับ บรรยากาศก็ดีดีนะทุกคน อ่ะทุกคนเดี๋ยว จะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับว่าลูกทั้งเนี่ยจะทำยังไงนะครับจะเอายังไงนะครับทุกคน ครับทุกคนลูกทั้งเนี่ยขึ้นไปบ่อห้างแล้วนะครับ ผมต้องขึ้นแล้วนะ ผมรอช้าไม่ได้แล้วนะทุกคน นี่แม่ครับทุกคน ลูกทั้งเนี่ยจะไปทำพิธีบ่อห้างนะเขาว่า อุ้ย นี่แหละทุกคนห้างนี่แหละที่ผม จากค่ายนะทุกคน โอ้แรงมาก ก็คือ <laughs> มันจะอยู่ว่าหรือท่าน ฮะ ห้างใครทำวะ เขาไม่มัน จะกลางหน้าหรือเปล่าทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวรู้สึกว่าไม้นิดเดียวนิดเดียวนะ แล้วก็ นี่นะทุกคนไม้นิดเดียว แล้วก็ใช้ตอดเนี่ยมัดเอานะเพื่อน <coughs> ตอนเนี้ยผมไม่รู้สึกระแวงผีนะผมรู้สึกระแวงห้องนี่อย่างเดียวเลย ห้างเนี่ย รู้สึกว่า มันจะ ไม้ <laughs> ลูกท่านจับไว้ทำไมลูกท่าน ฮะ ลูกท่านจับไม้ไว้ทำไม นะทุกคน มันน่ากลัว มันน่ากลัวห้างนะทุกคน โอ้ทำอะไรอย่างนี้วะ อ่ะโอเคครับทุกคนครับทุกคนรูทางนี่ก็เลิกทำพิธีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอ้าวรูทางไฟแช็กขอรูทาง นะ คือตัวเนี้ยลำบากมากเลยทุกคน มันลำบากตรงที่ว่า ขยับตัวเนี่ย ผมกลัว ห้างมันจะพังลงมาทุกคน นี่นะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นพิธีอะไรนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ผมจะไม่รบกวนสมาธิของ ท่านอาจารย์แล้วนะครับ ครับทุกคน พระอาจารย์มากำลัง จะทำพิธีเสร็จแล้วนะครับ ก็ปัก จุดธูปแล้วก็ปักลงแล้วนะครับเขา เดี๋ยวผมจะอยู่เงียบๆสักพักนึงนะครับทุกคน แต่จะอัปเดตเป็นระยะระยะดีกว่านะครับ
อ๋อ อ๋อ
เออพอดีนะแม่มลอ ฮัลโหลเลยโอบลามา
เนี่ยค่ะ
คือคือมาหาวันเนอหากันมากเลยบ่
อืมหาบอกมาเคลชุลเขาก็คือเป็นแค่มามันลึกตลอดที่เขาบอกว่า นะหากมาที่แล้วเขาคุย
ฮัลโหลเลยโอบลามา
นี่ก็บ้านเลยแล้วโอ้ยล่อบ้านะ
เขาบอกให้เราไปหา เขาบอกให้เราไปหานะ
นะหาบ้าชุละเขาละ
พระอาจารย์บอกว่า
ตาล่อวิ
มาแถวไหน
เลิกบ้าหักเราหักรอจะจะเนี่ยโอ้บ้านนอกเลย
พื้นที่แถวนี้ที่จะตัก มาอย่างนี้ไม่มีนะทุกคนนี่พระอาจารย์บอก
那你挂了那鸟，也拿那玻璃那也挂了人包。
อ๋อมองเราไปนี่กูรู้แล้วมึงอะอะไรนะ
那那个了，大老为要妹妹不他们的那太那个，大老到位呢。
คนธรรมดาไม่มานะถ้าอาจารย์บอก
那个来不老为靠，
ติญาบ้าวี
พระอาจารย์บอกจะไปไหน
你这伢吧，这也来，你还不？
อาจารย์เนี่ยตกแล้ว
你来对不啦？
你家里边位也还不，也是家给，来这个也不忙。
มันบอก
也把来抽呢，把阿老我吧。
มันบอกให้อาจารย์เนี่ยไปส่งนะครับ
你来吧办个先来在家吧喂。
จะไปเนี่ยไปทุกที่ไปถึงที่ไหนก็ไม่รู้นะเพราะว่า อัตรา เบื่อกันยอกค่ะ
เปลือกย้อน ด่ากันวิ่งไม่เลยแบบเปลือกย้อนเลยแบบเปลือกย้อนแต่หาแบบเพนนอดเลย
ผมถามว่าคนหรือเปล่าถ้าอาจารย์บอกว่าไม่ใช่คนนะครับ ถ้าอาจารย์บอกว่าไม่ใช่คน แต่ผมมองเป็นคนนะ ทุกคนก็มองเป็นคนไหมเป็นคนนะ
เปลือกวิ่งไม่แบบเปลือกทำได้แบบ
ไม่ใช่คนธรรมดานะครับ แม้กี้ข้อตระนี่ นี่เป็นยธรรมดาไปแล้ว
ไม่แล้วอ้วนก็บ้าข้อช่วยเกี่ยวนี่
ต้องไล่เขากลับนะครับทุกคน ต้องไล่เขากลับ เดี๋ยวผมจะรอให้เขากลับนะทุกคนเขาจะฟังเสียผมหรือเปล่า
啊个啥鸟没没为鸟啥，啊打来打去呢，还得开了不为，
โอ้
啊打开了呢，啊打没来了，个开了不了，也一挂了的一抓把了。
เขาว่า อาจารย์เนี่ยมองเราไปแล้วก็รู้แล้วเป้าหมายเนี่ย มาจะมาหาเราโดยตรงนะครับ มาจะมา หาเราอย่างเดียวนะครับไม่มีเป้าหมายอย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูด้วยว่าอาจารย์จะทำยังไงต่อนะทุกคน อาจารย์อ๋อเขาไม่เป็นนั้น ไม่ใช่ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ นะทุกคนผมก็จะอยู่ถ่ายถ่ายตามไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันจะเป็นการที่ไปรบกวนอาจารย์ ผมก็อธิบายมากก็ไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้มันไปแล้ว
那挂个妹妹了大，你做不个人家下当呢，那挂个就讲那个，啊那那挂就这个。
เนี่ยถ้าอาจารย์บอกว่าถ้ามันเป็นคนธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้ไหมนะถ้าอาจารย์มันบอกนะครับ ถ้าอาจารย์เนี่ยทำพิธีต่อนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนนะทุกคน หรือว่ามันจะไปแล้วก็ไม่รู้นะ ถ้าไปแล้วแหละ ถ้าอาจารย์เนี่ยบอกว่า อย่าเพิ่งวางใจนะครับเดี๋ยวขอจะลอง ดูบัวห้างนี้ก่อนนะครับทุกคน ที่เขา ถ้าอาจารย์เนี่ยทำไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเพียงน้ำจิ้มนะครับ เขาแค่ทดสอบดูนะครับ เขากำลังมองหา จากเกียร์นะ
อากาศเนี่ยเกลีนะแกกว่าจะเจอกัน เด็ก
นะผมถามว่า เขาไปแล้ว นะ ถ้าอาจารย์บอกว่า ตอนนี้ไปแล้วแหละแต่ก็ต้องลองดูก่อนอย่าเพิ่งไว้ใจนะครับ เพราะว่าโดนเมื่อกี้ยังไงก็ไม่ตายแน่นอนนะครับ ยังไงก็ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกเพราะว่า อย่างนั้นนะครับประมาณนั้น
โอ้โหมาแล้ว อ๋อ อาวัดนะกันน่าละตาบ้านเนาะบ้านละตาละ
อะไร
เมื่อคืนเนี่ยนะมุเชวดาข้าเนี่ยนะอาวัดเนี่ยนะ
อะไรมาแล้ววะ
แค่วันเนี่ยนะจ้าเด็กแค่ดาบ้านนะกูน่าล่อเด็กเฮ้ย
อัตระมันเฮเลย ชุเล่
แค่ได้เลยเนี่ย
มาแล้วอาจารย์เขาว่านู่นไหนอะ เฮ้ย
อ๋อ พาทุ่ญาปลาตาเนาะญา
เฮ้ย มาแล้วอ๋อนี่
น่าลาตาเดียว่าปูญาอาวัดเนี่ย น่าลาตาว่าปูญาญาหมอล่อเว้ยเนี่ย
ไหนวะ
เออแน่ นั่นน่ะลันตาปูญามาเนี่ยเนาะ มา บาลาตาข้อเนี้ยพาชุญาเปลือวี บ่ อ่ะ ยกว่าเนาะ มีแต่เบเบว่าเนี่ยเนาะได้ชั่วโมงเนาะเนี่ย แต่เบเบเนี่ยง่ายดีกว่า บาลาตาละก็แค่ก็อับอาว่าวิเขาแล้วก็เหนื่อยละมั้งเอาว่าได้
พระอาจารย์บอกว่ามันมาแบบแรงสุดๆนะครับ พระอาจารย์ว่ามันมาเพื่อจะเอาชนะเรานะครับทุกคน
那他开的车车个包走，那比伢没太多了。
นะ อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวลองดูกัน ดูว่าถ้าอาจารย์จะทำอะไรต่อ
嗯，哦，
เฮ้ย
哦，嗯嗯嗯，ไม่ใช่ทำได้เลย
โอ้โห
อืม
อาจารย์กลับเอาไงนะ อาจารย์คุยมัวอย่าเจียว
อย่ากว่าละอย่ากว่านะเนี่ยจะเบื่อเนี่ยเนี่ย อะไรตัวเดียวไปฟรีแบบ 那个不打，啊，那个不打么呢呢？一挂靠鸟，那一个把地呢，伢老的我吧，妹妹呢鸟，那个那人咋把这边的伢把没个大个？也那该鸟的，给伢搞的。这不不那你挂了那鸟的。
อาจารย์บอกว่าอาจารย์นี้เขาจะต้อง ก็จะเอาอยู่อยู่แล้วนะครับทุกคน
เราเนี่ยตาเราตาบ้านเนี่ย พาจูเนี่ยลาก่อนก็น่าลาตาเนี่ยพาจูเนี่ย น่าแค่กว่าเราเนี่ยเนี่ยเลยยังบ้าปลีเนี่ยเนี่ยได้ยี่ชั่วโมงเนี่ยลอดโอ้ กีกีกว่าเนี่ยเกมาเกบลา
อาจารย์ไล่ให้ออกจากพื้นที่นี่นะครับ ดูเหมือนมันไม่ยอม
ยังก็บ้านมันมาน่าลาคู่ว่า
อาจารย์บอกว่าต้องใช้ความรุนแรงกันหรือเปล่า
อ๋ออ๋ออ๋อเบอร์เนี่ยหมอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นักบ้านเราแค่เนี่ยหมอเราว่าเนี่ยเนี่ย
อาจารย์ไล่ไม่ไปนะครับ มันไม่ยอมออกจากพื้นที่นี่นะครับ
นี่ป่าละแค่เนี่ยญาญออย่ากับมานาลาชูเนี่ยเนี่ยนะ อันนี้บาใครรู้บาได้ใจกันเลยอยู่อุ้ยตอก็เรีย
ถ้าอาจารย์บอกว่าไล่ไปดีๆไม่ไปถ้าเขาใช้ความรุนแรงอย่าบอกว่าเขาไม่ดีนะครับ
กี่กี่กวย กี่มากี่บาลา
อ๋อ
พาชูมอนปาลันดาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออืมอืมอืมพาพาชูพาชูหมออะไรกัน อืม rồi với nhau gì mình mà la thu và nhau qua bao nhau ba cái ya bà rồi với nhau
แต่ว่าตอนนี้
ตาปาแกยาบ้าอุ่นนัดเกยกว่าสอนบ้านเนาะบ้าลาตาเนาะ นี่มีตาแกยาบ้านเนาะดอกcái nhà bạn mình mình tiền mà nó khai nhau đó mình thu lên nó gọi nhau đó bạc cái lùa bạn à đây nhau
เอาไงอาจารย์ อาจารย์จะทำอะไรก็ทำที่ที่มันโยนก็นี่โดนผมเนี่ย
ยกบ้ามาลาชั่ววี
นั่นแม่ว่าต้นแม่ว่าจับตะปลีด้า
ดออาวี ญอยกชาดามาลาอวดาตปาแกยนะจี
โอ้
อ๋อปาแกยบะ
โห มันหัว
ยกบ้ามาลาชั่วลาวีบญอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรอาจารย์ มันเป็นอะไรอาจารย์ อาจารย์มันเป็นอะไร
น่าละตาดยะอันนี้
อาจารย์บอกว่ามึงท้าให้กูทำเอง
บ้ายา
มึงโดนเปล่าเขาว่า มึงเอาอีกเปล่าเขาว่า ไปอาจารย์
โอ้ละบะวิบญอน่าละตาด
อาจารย์บอกว่า
ยะมือเคตนี่
ที่เนี่ย
น่าละตาดยะ
เขาไล่ออกดีๆนะครับไม่ออกนะครับทุกคน ก็เลยอาจารย์เนี่ยบอกว่าจำเป็นที่ต้องใช้ความรุนแรงนะครับ เอาไงต่ออาจารย์เราลงไปได้อะเนี่ยร้อนเนี่ยอาจารย์
งอได้
ลงได้นะ
อืม
ลงได้เดี๋ยว ผมขอตัวลงแล้วนะอากาศมันร้อน นะทุกคนเพราะว่าทุกคนดูนะตอนเนี้ยโอ้ร้อนมากเลย นะแล้วไอ้นี่อาจารย์จะเอากลับหรือว่ายังไงอาจารย์ หรือว่าทิ้งเลย
อาวิ
ไว้เบี้ย
เอออวดไพ่เต้เหรออะไรวิ
อ๋ออาจารย์บอกว่าแต่ว่าขออนุญาตนะครับตอนดับไฟนะครับเพราะว่าหน้าแล้งนะครับทู่นี่ก็ทำให้ไฟไหม้ป่าได้นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มาอยู่นี่แหละทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะขอตัว ลงก่อนหรือว่าลูกท่านลงก่อนเลยลูกท่าน ลูกท่านลงก่อนเลยเดี๋ยวผมลงตามไปลูกท่าน นะ เดี๋ยวลูกท่านไปดูก่อนนะว่า มันอยู่มันจะอยู่หรือเปล่านะลูกท่านนะ ในละกิกว่าชุดเดียวว่าดิว่า
อืม
โอ้ดีกะก็เกิดโอ้ดีดอยเย่เต้าเรียนนะมีก็รอ
โอ้ละบ่ามาบุละบ่า
นะผม
ด้านนั่นแล้วตาดอก เยวันนี้เนี่ย
ผมให้ลูกท่านลงไปดูก่อนนะ เพราะว่าผมไม่มีวิชานะทุกคน
ตาตะเบเบวิอีเจตาตานาเนี่ยวันนี้เนี่ยตึ๊บลีเด
ทุกคนเรา ผมก็จะลงตาม ลูกท่านไปนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าลูกท่านเขาลงแล้วเขา มีอะไรมาหาหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยว มีอะไรจะได้ช่วยกันทันนะทุกคน ลงเลย มันก็ไม่รู้ว่างูอะไรก็อะไรนัก เอาเรื่องอยู่นะทุกคน อุ้ย โอ้ ผมรู้สึกว่า มันคงไม่มีอะไรแล้วนะครับ คือ พอมันเป็นไม้ไผ่นวลเนี่ยคือ ค่อนข้างที่จะลำบากครับ เฮ้ย ลูกท่าน รอผมด้วย ลูกท่านจะทิ้งผมแล้วทุกคน รอผมด้วย ลูกท่านจะทิ้งผมแล้วทุกคนโอ้ตายแล้ว นั่นทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าลูกท่านเนี่ยไปแล้วนะทุกคน